บุญใดที่ส่งเสริมให้คุณเจอกัลยาณมิตรที่ดี มิตรแท้ 3 ใบค่ะ การไม่คิดปองร้ายนะคะ การที่คุณไม่คิดร้ายต่อผู้คนนะคะ คิดดีต่อผู้คนนะคะ จะส่งเสริมให้คุณได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ การให้อภัยนะคะ เมื่อมีคนทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ หรือว่ารู้สึกเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณก็พร้อมให้อภัยกับเขานะคะ ทำให้ใจคุณเป็นอิสระนะคะ ไม่เจ็บปวดหรือว่ายึดติดหรือว่าเกาะเกี่ยวกับความรู้สึกเจ็บปวดในอดีตนะคะ จริงใจนะคะ คุณมีความจริงใจกับผู้คนที่คุณคบหาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ ผู้ร่วมงานนะคะ คนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ แม้แต่ลูกน้องนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวคุณเองนะคะ